สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจี๊ยบในช่องสงสัยจังกันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้เจี๊ยบจะมารีวิวเปรียบเทียบรสชาติกาแฟสำเร็จรูปสูตร Espresso โรสค่ะ วันนี้เจี๊ยบมีมาทั้งหมด สาม ยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อแรกเป็นของเนสกาแฟค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่ามีอาราบิก้าคั่วบดละเอียดด้วยนะคะ เนสกาแฟ Red Cup ผสมกาแฟคั่วบดละเอียด Espresso โรส มีอาราบิก้าและโรบัสต้า หอมเต็มรสยิ่งขึ้น กาแฟสำเร็จรูปผสมกาแฟคั่วบดละเอียด ตรา เนสกาแฟ Red Cup Espresso โรส ส่วนประกอบที่สำคัญ กาแฟ เป็นกาแฟสำเร็จรูป กาแฟอาราบิก้าและโรบัสต้าคั่วบดละเอียด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซองนี้น้ำหนักสุทธิ สี่สิบ กรัม เจี๊ยบซื้อมาราคา สามสิบเจ็ด บาท ยี่ห้อที่สองของ Moccona Moccona Espresso Dark Roast Espresso กาแฟสำเร็จรูป ตรา Moccona ส่วนประกอบที่สำคัญ กาแฟสำเร็จรูป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซองนี้น้ำหนักสุทธิ ห้าสิบ กรัม เจี๊ยบซื้อมาราคา สามสิบแปด บาท ยี่ห้อที่สามของเขาช่อง ตัวนี้เขาจะมาแบบซองซิปนะคะ หกสิบ ปี เขาช่อง สูตร Espresso โรส กาแฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กาแฟสำเร็จรูปชนิดเกล็ด เขาช่อง กาแฟสำเร็จรูปชนิดเกล็ด สูตร Espresso โรส กาแฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงนี้น้ำหนักสุทธิ หนึ่งร้อย กรัม เจี๊ยบซื้อมาราคา เก้าสิบห้า บาท เรามาเริ่มตวงกาแฟเอาไว้สำหรับชงเป็นเมนูกาแฟเย็นกันดีกว่าค่ะ สูตรที่ใช้วันนี้เป็นสูตรสำหรับแก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ โดยเจี๊ยบจะตวงกาแฟแต่ละยี่ห้อเอาไว้ที่ แปด กรัม เบอร์หนึ่งจะเป็นของเนสกาแฟ เบอร์สองของมอคโคน่า และเบอร์สามเป็นของเขาช่องค่ะ เมื่อตวงกาแฟเอาไว้ได้แบบนี้แล้ว เจี๊ยบจะใส่น้ำร้อนลงไปปริมาณแก้วละ เก้าสิบ มิลลิลิตร ใช้ช้อนคนให้กาแฟแต่ละแก้วของเราละลายดี ตอนที่คนเจี๊ยบรู้สึกว่ากาแฟของมอคโคน่าเขาจะละลายช้าที่สุดนะคะ และของมอคโคน่าจะเป็นยี่ห้อเดียวที่เมื่อคนแล้วเขาจะมีฟองอากาศลอยอยู่ด้านบนค่ะ เมื่อกาแฟของเราละลายดีแล้ว เจี๊ยบจะใส่นมผสมลงไปปริมาณแก้วละ หกสิบ มิลลิลิตร แล้วใช้ช้อนคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีอีกครั้งสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ทำนมผสมไว้ อัตราส่วนนมของเราคือ นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร บวกกับนมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ถ้าใครชอบหวานมากหรือหวานน้อยกว่านี้ก็สามารถไปปรับเพิ่มลดปริมาณความหวานได้ตามใจชอบเลยนะคะ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เราก็นำมาเทใส่แก้วน้ำแข็งที่เตรียมไว้ได้เลย ตอนที่เทกาแฟลงไป ถ้าน้ำแข็งเขายุบตัวลง เพื่อนๆก็สามารถตักน้ำแข็งมาเติมลงไปให้เต็มแก้วได้เลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรามาชิมกันเลย เจี๊ยบขออนุญาตเริ่มจากแก้วทางด้านซ้ายที่เป็นของเนสกาแฟก่อนนะคะ ของเนสกาแฟแก้วนี้สีของเขาจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบกาแฟ Espresso เย็นสไตล์ไทยค่ะ ก็คือจะเป็นกาแฟ Espresso ที่ใส่นมนั่นเองนะคะ ส่วนกลิ่นตัวกาแฟเขาจะมีความหอมกลิ่นแบบคั่วๆลอยขึ้นมาเลยค่ะ รสชาติก็จะไม่ได้หวานมากนะคะ แต่จะมีความมัน กาแฟก็เข้มเลย แล้วก็จะมีความติดเปรี้ยวที่โคนลิ้นนิดนึงค่ะ มาต่อที่แก้วที่สองของ Moccona กันนะคะ ของ Moccona แก้วนี้สีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มที่สุดในสามแก้วเลยค่ะ ส่วนกลิ่นตัวกาแฟเขามีความหอมดีค่ะ แต่ว่ากลิ่นคั่วเขาจะไม่ได้ขึ้นชัดเท่าแก้วแรกนะคะ แก้วนี้พอดื่มเข้าไปแล้วเราจะได้กลิ่นนมนมขึ้นมาเบาๆด้วยค่ะ สำหรับรสชาติตัวกาแฟมีความเข้มดีแล้วก็ไม่หวานมาก เจี๊ยบรู้สึกเหมือนว่าแก้วนี้เขาจะมันกว่าแก้วแรก แต่ความเข้มแก้วนี้จะน้อยกว่านะคะ คือแก้วนี้จะเป็น feel แบบนุ่มๆ หอมกลิ่นกาแฟ แล้วก็หอมกลิ่นนมตามขึ้นมาเบาๆค่ะ ไม่ติดเปรี้ยว มาต่อที่แก้วที่สามนะคะ แก้วนี้เป็นของเขาช่องค่ะ ของเขาช่อง แก้วนี้สีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาล ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันกับแก้วแรกเลยนะคะ แต่แก้วนี้จะเข้มกว่านิดนึงค่ะ ส่วนกลิ่นเขาก็จะมีความหอมกลิ่นแบบกาแฟคั่ว คล้ายๆกันกับแก้วแรกเลย รสชาติก็ไม่ได้หวานมากค่ะ ตัวกาแฟมีความเข้มใกล้เคียงกันกับแก้วแรก แก้วนี้รสชาติจะมันกว่าแก้วแรก แต่น้อยกว่าแก้วที่สอง แล้วก็มีความติดเปรี้ยวนิดๆ คล้ายๆกันกับแก้วแรกค่ะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ลองไปเลือกมาชิมกันดูนะคะ เจี๊ยบหวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะ อี พี นี้เจี๊ยบไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ